วิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่าวันนี้เราก็จะไปขึ้นบทใหม่นะคะ บทที่ห้า ตัวอะไรอยู่ใต้เตียงนะคะ วันนี้เป็นการฝึกอ่านหน้า เจ็ดสิบสอง กับ เจ็ดสิบสาม นะคะ วันนี้ไม่มีงานเขียนนะคะ เด็กๆ เราไปดูเรื่องตัวอะไรอยู่ใต้เตียงกันเลยค่ะ อ่า นะคะ บทที่ห้า ตัวอะไรอยู่ใต้เตียง เดี๋ยวเรามาอ่านตอนที่หนึ่งกันนะคะ บทนี้จะเป็นสระเอีย กับสระเอือนะคะ เอ อี ยอ เอีย นะคะ สระเอีย เรามาฝึกอ่านกันค่ะ ตอนที่หนึ่งนะคะ เด็กๆฝึกอ่านตามครูปานะคะ ชี้ตามไปด้วยนะคะลูก เดี๋ยวคุณครูขีดเส้นให้ อ่ะ ตอ เอีย งอ เตียง ใต้เตียงนะคะ อ่านตามคุณครูนะลูก ตอ เอีย งอ เตียง ใต้เตียง มาลี สงสัยว่า มีตัวอะไร มาอยู่ ใต้เตียง เสียงดัง กุกกุก กักกัก ตั้งแต่เมื่อคืน นะคะ อ่ะตอนที่หนึ่งนะคะ เป็นคำว่าใต้เตียงนะคะ มาลีเนี่ยได้ยินเสียงตัวอะไรมาอยู่ใต้เตียงของมาลี ดังกุกกุกกักกักเมื่อคืนนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตอนที่สองว่ามีอะไรมาอยู่ใต้เตียงของมาลีนะ อ่าตอนที่สองกับตอนที่สามนะคะ เด็กๆชี้ นะคะลูก ชี้แล้วก็อ่านตามด้วยนะคะ ฝึกอ่านไปด้วย สอ เอีย งอ เสียง เสียงร้อง เช้านี้มาลีได้ยิน เสียงร้อง เหมียวเหมียว เจ้าสามสี แมวของมาลี นั่นเอง มาลีสงสัยว่า สามสีเข้าไปอยู่ ใต้เตียงทำไม อ่านะคะ พอตอนเช้าเนี่ย มาลีก็ได้ยินเสียงร้องเมียวเมียว อ่า เจ้าสามสีนั่นเองเป็นแมวที่มาลีเนี่ยเลี้ยงไว้นะคะ เอ๊ะแล้วมันไปทำอะไรอยู่ใต้เตียง อ้าว ต่อไปดูตอนที่สามนะคะ เป็นสระเอือแล้วนะคะ เอ อือ อ เอือนะคะ เด็กๆ อ่ะ สะกดว่า ดอ เอือ นอ เดือน หนึ่งเดือนนะคะ ผ่านไปหนึ่งเดือน มาลีเห็นสามสีกับลูกของมัน อีกหกตัว แม่บอกว่า แมวออกลูกได้หนึ่งเดือนแล้ว แต่ห้ามไปยุ่ง แมวที่มีลูกใหม่ๆ มันหวงลูก อ่า ตอนที่สามนะคะ ได้หนึ่งเดือนแล้ว มาลีก็เห็นลูกนะคะ ของเจ้าสามสีหกตัว แม่บอกว่า อย่าไปยุ่งกับมันนะ แมวออกลูกใหม่ๆเนี่ย มันห่วงลูกของมัน แม่ก็เตือนมาลีว่าไม่ให้ไปยุ่งกับแมว อ่ะ ตอนสุดท้ายเป็นยังไงมาลีจะเชื่อแม่ไหมนะ อ่ะ มาดูตอนสุดท้ายนะคะ สะกดนะคะ ตอ เอือ นอ เตือน เตือนแล้ว มาลีชอบมุดลงไปใต้เตียง ไปดูแมวบ่อยๆ สามสีจึงพาลูกหนีไป มาลีตกใจ แม่บอกว่า แม่เตือนแล้ว เห็นไหม แมวย้ายลูก ไปแล้ว อ่า นะคะ ตอนที่สามเนี่ย มาลีไม่เชื่อแม่นะคะ ก็ชอบมุดลงไปดูแมวอยู่บ่อยๆ เจ้าสามสีก็กลัวนะคะ ก็เลยพาลูกเนี่ยหนีไปอยู่ที่อื่น แม่ก็บอกมาลีว่า เห็นไหมแม่เตือนมาลีแล้วไม่ให้ไปยุ่งกับลูกแมว แมวเลยย้ายลูกไปแล้วนะคะ อ่า นี่ก็เป็นเรื่องของตัวอะไรอยู่ใต้เตียง ก็คือแมวมาออกลูกอยู่ใต้เตียงของมาลีนั่นเอง อ่า ต่อไป เราก็จะไปฝึกอ่านในหน้า เจ็ดสิบสาม นะคะ อ่ะคราวนี้เป็นคำที่ประสมสระเอียนะคะคำที่ผสมสระเอียและมีตัวสะกดด้วยให้เด็กๆฝึกอ่านคำนะคะ อ่ะมาฝึกอ่านไปตามคุณครูนะคะ แป๊บหนึ่ง อ่ะแถวนี้ก่อนนะคะ กอเอียบอเกียบ ตะเกียบ ต่อไป รอเอียนอเรียน ทุเรียน ตอเอียงอเตียงใต้เตียง สอ เอียมอเสียม จอบเสียม ทอเอียนอเทียน เทียนไข วอเอียนอเวียน วงเวียน ให้เด็กๆฝึกอ่านคำให้คล่องนะคะ คำที่อ่านได้ก็จะมีคำว่า ตะเกียบทุเรียนใต้เตียงจอบเสียมเทียนไข วงเวียนนะคะเด็กๆฝึกอ่านฝึกสะกดคำนะคะลูก อ่ะ ต่อไปด้านล่างนะคะ เราจะไปอ่านเรื่องใบเซียมซีนะคะมีโจโจ้กับไข่นุ้ยไปเสี่ยงใบเซียมซีกันอ่ะเรามาดูซิว่า โจโจ้กับไข่นุ้ยเนี่ย จะได้ใบเซียมซีที่ทายว่าอะไรเอ่ย อ่ะอ่านไปด้วยนะคะชี้ไปด้วย อ่ะมาอ่านกัน วันนี้ ไข่นุ้ยกับโจโจ้ ไปเที่ยวงานวัด ทั้งสอง ชวนกันไป เสี่ยงเซียมซี คำนี้อาจจะออกเสียง ยากนิดหนึ่งนะคะสอเอียงอเสียงเสียงไม่เอกเสียง ซอเอียมอเสียมซออีซี เสี่ยงเซียมซีนะคะฝึกออกเสียงนะคะ ไข่นุ้ยได้เลขเก้า โจโจ้ ได้เลขสามสิบหก ไข่นุ้ยอ่านดู ใบเซียมซีบอกว่า เขาโชคดีมาก และของที่หายไป จะได้คืน ส่วนของโจโจ้นั้น ไม่ดีนัก ทายว่าจะทะเลาะกับเพื่อน ให้ระวังคำพูด โจโจ้บ่นว่า มิน่าล่ะ เมื่อวานฟารีดา ก็มาชวนเราทะเลาะ ไข่นุ้ยว่า วันนี้ นายก็ไปพูดดี กับเขาเสียเถอะนะ อ่า อันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องสั้นๆให้เด็กๆเนี่ยฝึกอ่านนะคะป หนึ่งแล้วเนี่ยเด็กๆต้องอ่านเรื่องสั้นๆได้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องฝึกอ่านมีสระเอียนะคะ ในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นการเสี่ยงใบเซียมซีของโจโจ้กับไข่นุ้ยนะคะ ไข่นุ้ยเนี่ยก็ได้เลขเก้าโจโจ้ได้เลขสิบหกของไข่นุ้ยเนี่ยทายว่าโชคดีนะคะ จะได้ของที่หายคืน แต่ของโจโจ้เนี่ยไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าในใบทำนายบอกจะทะเลาะกับเพื่อน โจโจ้ก็เลยนึกได้ว่าอ๋อมีหน้าล่ะ ฟาริดาถึงได้มาชวนทะเลาะ ไข่นุ้ยก็เลยแนะนำว่า งั้นวันนี้ก็ไปคุยกับเขาซะจะได้ดีกัน จะได้ไม่ทะเลาะกันนะคะ เป็นเพื่อนนะคะ ต้องรักกันนะลูก ไม่ต้องไม่ทะเลาะกันนะคะ ถ้าทะเลาะกันเราก็ต้องคุยกัน คุยกันให้รู้เรื่อง แล้วก็เป็นเพื่อนกันนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีนะคะ เด็กๆ